สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้มีหลากหลายเรื่องราวที่จะมาคุยกันนะครับ ทั้งเรื่องของเลสเตอร์ซิตี้ที่ยังคงสร้างความประทับใจให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยต่อเนื่อง รวมไปถึงมาอัปเดตตลาดซื้อขายนักฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยช่วงนี้คึกคักสุดๆ ทั้งการท่าเรือนครราชสีมารวมถึงขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ แต่คลิปนี้ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันกับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วไม่ต้องกดอีก ส่วนใครที่ยังไม่กดฝากกดด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ
ในคลิปนี้ช่วงแรกนะครับเจียงคงขอเก็บตกในเรื่องของเลสเตอร์ซิตี้กันอีกสักหน่อยก่อนจะไปอัปเดตตลาดซื้อขายนักฟุตบอลไทยลีกกันนะครับ เพราะต้องยอมรับว่าการที่เลสเตอร์เนี่ยคว้าแชมป์ฟุตบอล FA คัพก็เซอร์ไพรส์มากๆ แต่ตอนฉลองแชมป์ภาพที่คุณต๊อบอัยยวัฒน์ประธานสโมสรเลสเตอร์เนี่ยได้ถูกนักเตะเลสเตอร์อย่างแคสเปอร์ชไมเคิลรวมถึงเจมี่วาร์ดี้เนี่ยชวนลงมาฉลองแชมป์ด้วยกันแบบสุดเหวี่ยงและเป็นกันเองสุดๆ ซึ่งภาพนี้นะครับกลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วยุโรปและทั่วเกาะอังกฤษ และก็บอกว่าคุณต๊อบรวมถึงคุณวิชัยเนี่ยเป็นคนไทยที่บริหารทีมฟุตบอลได้ดีสุดๆ แถมมีความเอาใจใส่เป็นมากกว่าเจ้าของทีมนะครับ ล่าสุดตอนนี้ก็ยังได้รับคำชมไม่หยุดเลยนะครับ คือหลังจบเกมที่เลสเตอร์เอาชนะเชลซีเป็นแชมป์ฟุตบอล FA คัพเนี่ยสื่อหนังสือพิมพ์ทุกฉบับบนเกาะอังกฤษนะครับต่างตีข่าวเลสเตอร์เป็นแชมป์พร้อมภาพที่คุณต๊อบลงไปฉลองแชมป์กับนักเตะ ซึ่งกระแสเนี่ยไม่แพ้ตอนที่เลสเตอร์หักปากกาเซียนผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2016 เลยนะครับ ซึ่งภาพข่าวหรือข้อมูลต่างๆเนี่ยต้องขอขอบคุณสยามสปอร์ตนะครับต้นสังกัดที่ทำงานของผมที่เอาเรื่องนี้มาเผยแพร่ให้แฟนฟุตบอลไทยได้รับทราบกันนะครับ โดยสื่อทุกฉบับของอังกฤษเนี่ยที่เป็นหนังสือพิมพ์นะครับเขาได้ตีข่าวเขาบอกว่าเน้นไปที่ความสมหวังของเลสเตอร์หลังจากต้องอกหักมาตลอดจากการเข้าชิงฟุตบอลเอฟเอคัพถึง 4 ครั้ง จนกระทั่งโรเจอร์กลายเป็นกุนซือคนแรกที่ทำให้เลสเตอร์สมหวังได้สำเร็จ ขณะเดียวกันหลายฉบับนะครับก็ไม่ลืมที่จะยกย่องเจ้าของสโมสรชาวไทยจากตระกูลศรีวัฒนประภา โดยเริ่มตั้งแต่คุณวิชัยนะครับที่เทคโอเวอร์สโมสรและบริหารด้วยใจ กระทั่งนำความสุขให้ชาวเมืองเลสเตอร์ด้วยการเป็นตำแหน่งแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2016 นะครับรวมไปถึงคุณต๊อบอัยยวัฒน์ที่สานต่อปณิธานของคุณพ่อ โดยสื่อแรกเนี่ยเป็น Sunday Mirror นะครับเขาพาดหัวยักษ์ใหญ่เลยเขาบอกว่าแชมป์นี้เพื่อคุณวิชัย หลังจากนักเตะเลสเตอร์ประกาศอุทิศความสำเร็จให้อดีตประธานสโมสรผู้จากไป พร้อมกับทำสกู๊ปนะครับเจาะลึกความสำเร็จครั้งนี้ของเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การนำของคุณต๊อบอัยยวัฒน์แล้วก็มีเมลออนซันเดย์ก็ลงภาพคุณต๊อบนะครับยกมือไหว้แล้วมองฟ้าพร้อมกับบรรยายใต้ภาพว่าประธานเลสเตอร์รำลึกถึงบิดาของเขา ยังมี Sunday People นะครับเขาออกมาบอกว่าจิ้งจอกตอบแทนศรัทธาที่จะเป็นแชมป์ FA คัพของคุณวิชัยนะครับโอ้โหอ่านข่าวนี่ขนลุกเลยนะขณะที่คลิปสั้นๆนะครับตอนที่แคสเปอร์ชไมเคิลเนี่ยไปชวนคุณต๊อบอัยยวัฒน์ลงมาฉลองแชมป์เนี่ยก็กลายเป็นไวรัลนะครับคนเนี่ยพูดถึงในโลกโซเชียลแชร์ภาพกันอย่างแพร่หลายนะครับไม่ใช่เฉพาะแฟนฟุตบอลไทยแฟนฟุตบอลทั่วเกาะอังกฤษก็แชร์หมดนะครับนอกจากนี้ในโลกโซเชียลของอังกฤษก็ยังพูดถึงเรื่องของเลสเตอร์ซิตี้ที่เป็นแชมป์ฟุตบอล FA คัพและคุณต๊อปลงไปฉลองแชมป์กับนักเตะนะครับอย่างสื่อกีฬาชื่อดังอย่าง beIN Sports เนี่ยเขาทวิตข้อความและเขาก็ชื่นชมคุณต๊อปเขาบอกว่ากิริยาที่ยอดเยี่ยมของคุณอัยยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์ชูถ้วยแชมป์ที่มีชื่อเสียงรวมถึง BT Sport นะครับสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษอีกหนึ่งเจ้าเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณไม่มีทางเห็นเจ้าของทีมอื่นๆลงมาในสนามแบบนี้และเป็นที่รักนั่นเป็นสิ่งที่พิเศษจริงๆของโลกฟุตบอลนะครับแล้วก็ยังมี Talk Sport นะครับก็พาดหัวข่าวบอกว่าแบรนแดน โรเจอร์และคุณต๊อปโอบกอดกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ฉลองแชมป์ FA ครับเจ้าของทีมบิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกอังกฤษควรจะจดโน้ตไว้โอ้โหก็จะสื่อไปถึงเจ้าของแมนยูเจ้าของลิเวอร์พูลเจ้าของสเปอร์อะไรประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้ครับยังมีเอียนไรท์ครับตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลที่ปัจจุบันเขามาทำหน้าที่วิเคราะห์เกมให้กับ BBC Sport เขายอมรับเลยนะว่าอิจฉาเลสเตอร์ที่มีประธานสโมสรที่ยอดเยี่ยมต่างกับสแตนโคเอนเก้ที่เป็นเจ้าของทีมอาร์เซนอลที่มีแต่คนไล่โดยเอียนไรท์เขาบอกว่าเขาอิจฉาอย่างมากที่เลสเตอร์มีเจ้าของที่สามารถทำงานได้แบบนี้ด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็ทำให้เนี่ยมันกินใจเขามากและยินดีกับเลสเตอร์อย่างยิ่งนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะครับขอบคุณเนื้อหาและข้อมูลต่างๆจากสยามสปอร์ตเลยนะครับต้นสังกัดที่ทำงานของผมที่นำมาเผยแพร่เรื่องราวแบบนี้ให้กับแฟนฟุตบอลไทยได้ชมกันผมก็นำมาพูดต่อนะครับผมชอบเรื่องราวแบบนี้ครับมันสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยเป็นอย่างมากแล้วก็มันคือเรื่องราวระดับโลกนะครับและผมเชื่อว่าทำให้หลายชาติเนี่ยมองการทำงานของคนไทยในการบริหารทีมฟุตบอลไปแบบที่ดีขึ้นอีกเป็นร้อยเท่าเลยนะครับขอปรบมือให้กับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็ผู้บริหารทีมอย่างคุณวิชัยแล้วก็คุณต๊อบอีกครั้งนะครับกับความสำเร็จในครั้งนี้ถึงแม้ผมจะเป็นแฟนเชลซีแต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจจริงๆเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยก็น่าจะประทับใจเรื่องราวที่ผมนำมาพูดคุยให้ฟังนะครับ จากนั้นนะครับไปอัปเดตเรื่องของความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยที่ต้องบอกว่าตอนนี้โคตรคึกคักจริงๆครับไปเริ่มที่การท่าเรือกันหน่อยล่าสุดก็สร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลนะครับเมื่อได้ทำการเซ็นสัญญาคว้าตัวจอห์นบาโจแนวรุกตัวจี๊ดของสุโขทัยมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่ทราบนะครับว่าบาโจเนี่ยเพิ่งแยกทางกับสุโขทัยแม้ผลงานส่วนตัวของบาโจจะดีมากแต่เขาก็ไม่สามารถพาทีมสุโขทัย รอดตกชั้นได้นะครับและเขาก็ยังอยากเล่นฟุตบอลไทยลีกต่อก็เลยมีการพูดคุยกับสุโขทัยสุดท้ายก็เป็นการแยกทางกันได้ด้วยดีนะครับจากนั้นก็มีหลายทีมที่สนใจคว้าตัวจอห์นบาโจไปร่วมทีมก่อนที่จะเป็นการท่าเรือนะครับที่ตอนแรกเนี่ยเขาสนใจจะดึงตัวบาลอสทาเดลี่กองหน้าดีกรีดาวซันโวไทยลีกของ BG มาร่วมทัพแต่ไปไปมาๆนะครับคุยเรื่องสัญญาของทาเดลี่ไม่ลงตัวทำให้ดีลนี้ต้องล้มเลิกไปและสุดท้ายนะครับเป็นการท่าเรือที่ให้ความสนใจบาโจแบบจริงจังแล้วก็เรียกได้ว่ายื่นข้อเสนอให้กับบาโจพิจารณาสุดท้ายบาโจตอบตกลงและจะเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ของการท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยนะครับถือเป็นการโคจรกลับมาท่าเรืออีกครั้งของบาโจนะเพราะว่าเมื่อปี 2015 เนี่ยบาโจนะครับเคยไปทดสอบฝีเท้ากับการท่าเรือแต่ถูกปฏิเสธก่อนที่เขาเนี่ยจะไปอยู่กับสุโขทัยแล้วก็เล่นที่นั่นถึง 6 ฤดูกาลนะครับยิงไป 48 ประตูจาก 151 นัดแล้วก็ยกระดับฝีเท้าขึ้นมาเรื่อยๆจนปัจจุบันอายุ 29 ปีและพิสูจน์ให้เห็นว่าบาโจเนี่ยสามารถเล่นฟุตบอลไทยลีกได้แบบสบายๆและเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับจนการท่าเรืออยากได้ตัวมาร่วมทีมก็เลยที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวบาโจนะครับถือว่าเป็นนักเตะต่างชาติที่สู้ชีวิตอย่างมากนะครับแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าจาก no name ในวันนั้นสู่ big name ไทยลีกในวันนี้อันนี้คือความพยายามของจอห์นบาโจจริงๆนะครับนอกจากนี้จอห์นบาโจนะครับจะถูกการท่าเรือเนี่ยใส่ชื่อเป็นหนึ่งในโควต้าต่างชาติลุยศึกฟุตบอล AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มในช่วงเดือนมิถุนายนอีกด้วยนะครับน่าสนใจนะครับการเสริมบาโจของการท่าเรือในครั้งนี้น่าจะทำให้แนวรุกท่าเรือโหดขึ้นเยอะเหมือนกันพอบาโจผมเชื่อว่าน่าจะแบ่งเบาภาระซูเรสได้เยอะถือว่าโอเคเลยนะครับบาโจเนี่ยลากเลื้อยมันแน่เพราะเขามีความสามารถเฉพาะตัวสูงและน่าจะเหมาะกับการท่าเรือพอสมควรนะครับแฟนบอลท่าเรือก็เฮกันแบบเต็มที่นะครับทีมเสริมทัพได้ฮือฮาจริงๆตอนนี้การท่าเรือนะครับกำลังเตรียมทีมอย่างเข้มข้นเพื่อเล่นฟุตบอล AFC Champions League ในส่วนของนักเตะใหม่การท่าเรืออาจจะไม่ได้เสริมเยอะแต่จะเสริมในจุดที่เขามีปัญหาเท่านั้นนะครับเพราะว่าการท่าเรือเขามีนักเตะอยู่เพียบอยู่แล้วนะแฟนบอลท่าเรือก็รอดูฟอร์มของบาโจ้ในชุดการท่าเรือได้เลยว่าจะโดดเด่นขนาดไหนนะครับ นี่เรื่องของการท่าเรือผ่านไปแล้วขยับไปดูเรื่องของนครราชสีมามาสด้า FC กันหน่อยครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยได้ทำการเสียนักเตะตัวหลัก นักเตะต่างชาติออกไปหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นกิริคันยุคเดนิสมูริโลนะ แล้วก็ล่าสุดนะครับมีข่าวดีให้กับแฟนบอลสวัสด์แคทได้ประทับใจกันแล้วเพราะว่านครราชสีมานะครับได้ทำการคว้าผู้เล่นเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคนในโควต้าต่างชาติก็คือควาเม่คาริคารีนะครับอันนี้เป็นกองหน้าวัย 29 ปีเจ้าของความสูง 190 เซนติเมตรนะครับดีกรีทีมชาติกาหน้าชุด U20 ด้วย ประวัติหรือโปรไฟล์ของคาริคารี่เนี่ยผ่านการค้าแข้งมาหลายทีมดังเลยทั้ง AIK Solna บาลิเคเซอร์สเปอร์แล้วก็ฮาโปเอลเปตาพร้อมกับเคยเล่นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกมาแล้วถึง 15 นัดด้วยกันนะครับจากนั้นเนี่ย ย้ายมาค้าแข้งในทวีปเอเชียกับทีมอัลมาคียาอัลอาราบีในลีกสูงสุดของกาตาร์และล่าสุดเนี่ยเล่นอยู่ลีกอุซเบย์กับทีม FK ทูรันนะครับก่อนจะเป็นนครราชสีมาที่สนใจแล้วก็ยื่นข้อเสนอให้กับทางฝั่งของคาริคารีและคาริคารีก็ตอบตกลงมาร่วมทีมจะมายืนเป็นกองหน้าแทนที่ของเดนิสบูริโลนะครับ น่าสนใจมากนะครับสำหรับทัพสวัสดิ์แคทกับการ import นักเตะต่างชาติมาใหม่หมดเลยก่อนหน้านี้ได้ตัวมาโคซาฮาเนกนะมิดฟิลด์ตัวรุกชาวออสเตรียมาแล้วรวมไปถึงควาเบน่าอัปเปียคูบีอันนี้เป็นปีกขวาชาวออสเตรเลียเชื้อสายกาน่าแล้วก็จะได้ในส่วนของคนนี้ครับคาริคารีก็จะมาแทนที่ของคานยุคมูริโลก็ติดตามว่านักเตะทั้ง3คนนี้นะครับจะมาแทนที่ของคานยุคแล้วก็มูริโลได้ดีขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลนครราชสีมาก็ตื่นเต้นแหละกับการที่ทีมขยับเสริมทัพและ import ต่างชาตินักเตะมาใหม่หมดเลยนะครับก็ดูกันว่าปีหน้านครราชสีมาจะยังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่สุดยอดภายใต้การคุมทีมของโค้ชโจได้แบบเมื่อฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นหนึ่งทีมจากภาคอีสานแล้วก็มีอีกหนึ่งทีมที่ต้องบอกว่าตลาดซื้อขายไทยลีกรอบนี้สร้างเสียงฮือฮาจริงๆนะครับก็คือจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอลไทยลีกนะล่าสุดยังคงเสริมทัพอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ครับขอนแก่นยูได้ตัวอิฟสันเมโลมาได้ตัวอภิสรมาแล้วก็ได้ในส่วนของเอเลฟจากสุพรรณมาล่าสุดนะครับยังคงเสริมทัพอย่างต่อเนื่องสำหรับขอนแก่นเมื่อบรรลุข้อตกลงนะครับเซ็นสัญญาคว้าตัวพี่ก้าวสันติธรรัตถิลมพี่ชายสุดน่ารักที่ผมรู้จักนะครับเป็นกองกลางประเภทขยันทุ่มเทจากโปลิศเทโรร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยประวัติหรือโปรไฟล์ของพี่ก้าวผมบอกเลยไม่ธรรมดานะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่เขาเล่นอยู่กับไทยฮอนด้ามีลุ้นที่จะติดทีมชาติไทยด้วยนะแต่สุดท้ายก็ไม่ติดส่วนประสบการณ์เล่นในไทยลีกเนี่ยเพียบนะครับทั้งเพื่อนตำรวจโอสถสภาชลบุรีสมุทรสงครามอ่างทองไทยฮอนด้าพัทยาหนองบัวก่อนจะมาอยู่กับเทโรเมื่อเลข2เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและเล่นดีอย่างมากเป็นอีกหนึ่ง key man สำคัญที่ทำให้เทโรรอดตกชั้นแต่พี่ก้าวไม่ได้ไปต่อกับเทโรและเป็นขอนแก่นยูไนเต็ดที่จริงจังที่จะคว้าตัวพี่ก้าวไปร่วมทัพก็สุดท้ายก็ได้ตัวมาร่วมทีมนะครับเป็นการเสริมกองกลางที่ดีนะสำหรับขอนแก่นยูไนเต็ดผมว่าพี่ก้าวสันติธรน่ะสามารถเล่นได้ในฟุตบอลไทยลีก แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ขอนแก่นยูไนเต็ดได้ตัวมานะครับในโควต้าอาเซียนก็คือไปคว้าตัวโจซัวกรอมแมนอันนี้เป็นกองหลังจอมแกร่งดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์มาร่วมทัพซึ่งกรอมแมนนี่ก็ได้เปิดตัวกับขอนแก่นยูซึ่งถือว่าเป็นนักเตะรายที่ 7 ที่ขอนแก่นเสริมมาในตลาดไทยลีกรอบนี้นะครับโดยโจซัวกรอมแมนเนี่ยเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักนะครับเล่นอยู่ในลีกสูงสุดของประเทศฟิลิปปินส์จากนั้นก็เคยไปเล่นใน กับทีมบริสเบนซิตี้ในประเทศออสเตรเลียด้วยก่อนจะมาเล่นกับพวกเซเลสเนกรอสเปตาลิงจายาซิตี้ในลีกสูงสุดของมาเลเซียจากนั้นก็มาอยู่กับสุโขทัยนะครับในปี 2019 นะก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามองอีกอย่างครับโจซัวกรอมแมนเนี่ยมีประสบการณ์ติดทีมชาติฟิลิปปินส์รุ่นอายุ 23 ปีแล้วก็ฟิลิปปินส์ชุดใหญ่ด้วยแล้วก็ถือว่านี่เป็นโควต้าอาเซียนคนแรกของทีมขอนแก่นยูไนเต็ดเลยนะตอนนี้เสริมทัพได้มันจริงๆสำหรับขอนแก่นยูนะครับทีมนี้น่าจับตามองนะครับนักเตะเก่าก็ยังอยู่หลายคนที่เป็นกำลังหลักอย่างดักลาสโคโบสุวิทย์ไปพรมราชขณะที่เสริมมาใหม่นี่ก็เป็นดีกรีที่เล่นฟุตบอลไทยลีกได้สบายๆครับอิฟสันสันติธรแล้วก็โจซัวกรอมแมนรวมถึงเอเลฟนะครับแฟนบอลขอนแก่นเชื่อว่าตื่นเต้นแน่นอนในตอนนี้กับการที่ทีมเนี่ยเสริมทัพแบบจัดเต็มจริงๆนะครับเฮดโค้ชอย่างคาร์ลอสก็มีประสบการณ์ในการทำทีมฟุตบอลไทยลีกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีครับว่าขอนแก่นยูไนเต็ดทีมนี้จะทำได้ดีขนาดไหนในฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนะครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับเนื้อหาสาระในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะชอบกันนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุย มุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันกับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับแล้วก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้และที่สำคัญนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมอย่างมากที่เข้ามาชมเข้ามาเชียร์กันอ่ะคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ